ฮัลโหลท่าน Kyomu
What?
ท่านมีอะไรจะรับสารภาพไหมเราดาวน์โหลดไฟล์อยู่ข้างล่างมันเห็นท่านอยู่โดนเชือดอยู่กับตาท่าน Kyomu
ตาฝาดหรือเปล่าน่ะ
เหี้ยลืมปิดไมค์เปิดไมค์
ไม่ฝาดอะเราเห็นเรือกับตันเรือ
นี่นายอยู่ในห้องนั้นด้วยอย่างนั้นเหรอ
เราดาวน์โหลดไฟล์อยู่ข้างบนยังไงล่ะ
นี่นายอยู่ในห้องนั้นด้วยอย่างนั้นเหรอ
ไม่มีการแก้ตัวเลยเวรกรรม
เอ๊ะ
ไม่มีการแก้ตัว
ช้าก่อน ช้าก่อนไอ้หนู
จำนนด้วยหลักฐาน
คุยกันก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งเราคุยกันก่อน
หมวก ของนายมัน หมวกของนายมันเด็ดมากเราไม่สามารถลืมได้เลย
นี่ฟังกันก่อนนะคือ
มันไม่มีเหตุผลแล้ว
มันมีคนจ้างฉันมาน่ะ
<laughs>
ถ้าปล่อยฉันไปแล้วก็ฉันจะบอกให้นะว่าใครจ้างฉันมาเอาไหมล่ะฮะแล้วเราจะได้กลับโลกนี้ไปด้วยกันยังไงเล่าอะฮะ
นายก็จะมากระชิบ นายก็จะมากระซิบข้างหูฉันแล้วบอกว่าฉันเนี่ยจ้างตัวเองมาใช่ไหมล่ะ
โอ้
ไม่ใช่นะไม่ใช่อย่างนั้นหรอกค่อยๆคุยกันดีๆเถอะนะ
เอา เอาอีกแล้วเกียวจังหวะซิทคอมอีกแล้วเหรอ
เป็นไงล่ะ ไม่อย่า นะ
พวกเราใช้ระบบประชาธิปไตยน่ะ
อย่า
ใช่ไหมทุกคน
ผมประชาธิปไตย
ไม่ เดี๋ยวก่อนคนไล่คนน่ะ คนไล่คนน่ะ เดี๋ยวก่อน
ทำไมโหวตเราอ่ะ
จะบอกให้คนไล่คนอ่ะคนไล่คนก็คือ
ไป โอ้โห
บายแถวประเทศครับ